สวัสดีค่ะ บ้านน็อคดาวน์ยิ่งรวยโฮม by หจกยิ่งรวยยิ่งเจริญนะคะ วันนี้ค่ะทุกท่านค่ะเรากำลังจะเตรียมเอาบ้านขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะออกส่งในวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จังหวัดสระบุรีค่ะทุกท่านค่ะเป็นเซตงานสามชิ้นงานนะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดจุด ขออภัยค่ะ ยี่สิบหกจุดเจ็ดสอง ตารางเมตรนะคะ หลังนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นะคะ ก็จะแบ่งเป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ระเบียง นะคะ ตัวระเบียงนะคะจะอยู่ที่ขนาด สอง เมตรคูณสาม เมตรค่ะ สองเมตรสิบคูณสาม เมตรนะคะ ก็จะวัดจากเกี่ยวจากเสาถึงเสาเลยนะคะ ส่วนพนักพิงและที่นั่งนะคะ ก็จะยื่นออกมานะคะ ก็จะเป็นเซตงานตัวนี้เลยค่ะ ประกอบกับตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านขนาดจะอยู่ที่ หก เมตรคูณสาม เมตรค่ะ นะคะ ตัวบ้านนี่เดี๋ยวหนูให้ชม ก็เดี๋ยวไปถึงหน้างานจะประกอบชิ้นงานเข้าติดกันนะคะ ลูกค้าตอนนี้เราจะแยกออกแบบนี้ค่ะ เวลาเรา เก็บงานติดตั้งงานทำงานเราจะทำง่ายนะคะ เราก็จะไปประกอบที่หน้างานให้กับลูกค้าค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สีขาวตัดสีเทาตัดด้วยสีขาวนะคะ กระจกอลูมิเนียมสีอบขาวนะคะ เป็นกระจกชุดใหญ่หมดเลยนะคะ หน้าต่างนี่ก็เป็นไซส์ใหญ่ นะคะ แล้วก็จะเป็นตัดเฉพาะหลังต่อหลังค่ะทุกท่านค่ะ เราผลิตเองนะคะ เป็นผู้ผลิต ประตูกระจกอลูมิเนียมนะคะ search ได้เลยนะคะ เรามีตัวตนนะคะ หจกยิ่งรวยยิ่งเจริญ เปิดมาแล้วในสิบหกปีแล้วนะคะ ตัดหลังต่อหลังค่ะ ความพอดีก็จะพอดีกับหลังของอ่าพอดีกับบ้านลูกค้าทุกหลังนะคะ กระจกยกบานรูระบายน้ำเจาะด้วยเครื่อง เรียบร้อยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ งานสีก็จะเป็นงานพ่นค่ะ ตัวบ้านแบ่งออกเป็น อ่าตัวบ้านนี่จะขนาดหกคูณสามนะคะ ก็จะแบ่งเป็นห้องนอนและห้องโถงนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของห้องโถงนะคะ ด้านด้านที่เราเดินเข้ามาจาก จากประตูบ้านนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องโถง แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ กั้นแบ่งด้วยกระจกอลูมิเนียมเลื่อนรางแบ่งสามนะคะ ชุดนี้ก็หมื่นกว่าแล้วค่ะ ถ้าลูกค้า ไปติดที่ที่บ้านลูกค้าเองนะคะ ตัวนี้เราก็มอบให้กับลูกค้าเลยนะคะ หรือท่านไหนอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็เปลี่ยนเป็นบานทึบก็ได้นะคะ เป็นตัวทึบที่เป็นผนัง เป็นผนังเหมือนผนังบ้านนะคะ เอามาตรงนี้เอามาไว้เป็นทึบตรงนี้แล้วประตูเข้าหนึ่งบานก็ได้นะคะ หลังนี้อ๋อหลังนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มประตูหลังบ้านมานะคะ มีให้เลือกมีแบบให้เลือกนะคะ แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมชุดบานเปิดก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ราคาที่ เจ็ดพัน บาทพร้อมบันไดหลังนะคะ มุ้งลวดสั่งเพิ่มอีกอ๋อไม่มั่นใจราคามุ้งลวดเดี๋ยวแจ้งต่างหากนะคะ ตัวนี้เป็นในส่วนของ ประตูไปห้องน้ำนะคะ จะเป็นเลื่อนรางแขวนลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นบานเปิดเข้าไปในห้องน้ำหรือว่าจะเอาเป็นบานเลื่อนนะคะ แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่การใช้งานของลูกค้าเลยนะคะ นี่พื้นที่ที่เราสามารถตั้งของตั้งเฟอร์นิเจอร์ได้จะเป็นในส่วนนี้เลยนะคะ ที่เป็นห้องโถง ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ช่างกำลังเช็ดทำความสะอาดอยู่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปชม นี่นะคะ ตัวห้องน้ำจะอยู่ที่เมตรหกสิบห้าคูณเมตรหกสิบห้าค่ะ ติดตั้งสุขภัณฑ์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ กระเบื้องปูสุดผนังแบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะ แนวกระเบื้องสวยมากเลย ยาแนวไม่มีเลอะเลยนะคะ งานละเอียดจริงๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ให้ลูกค้าในห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ทุกหลังเลยนะคะสำหรับหลังเซตงานสามชิ้นงานนะคะ ตัวอ่างจะเป็นคอตโต้ค่ะ ก็เป็นวีก้านะคะ ชุดสะดืออ่างเป็นทองเหลืองและสามศูนย์สี่ทั้งเซตเลยนะคะ ตัวชักโครกนะคะ ตัวชักโครกสุขภัณฑ์ของเราก็จะเป็นคอตโต้ค่ะ ระบบน้ำจะเป็นระบบน้ำสองกดสองระบบนะคะ จะมีให้เลือกใช้ด้วยนะคะ น้ำมากน้ำน้อย ส่วนตัวนี้ก็เป็นสามศูนย์สี่ค่ะเดี๋ยว เกรดสามศูนย์สี่เลยนะคะ สเตนเลสสามศูนย์สี่เลยนะคะ ข้างในนะคะจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ทองเหลืองอะค่ะ เกลียวในทองเหลืองนะคะ พวกนี้จะเป็นเกลียวในทองเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ ด้านใน นี่กระจกบานเปลือยนี้ให้ลูกค้า ตอนนี้เราก็จะซีลกัน มันเขย่านะคะ ในระหว่างที่เราเดินทางไปถึงเราก็ถอดออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ลูกค้า ตัวนี้ช่างเช็ดไปแล้วรอบนึงค่ะ นะคะ เรียบร้อยดูงานสวยงามมากๆเลยนะคะ ยาแนวสวยมากเลย งานละเอียดพิถีพิถันทุกขั้นตอนจริงๆนะคะ เดี๋ยวหนูให้ชม ภาพด้านหลังบ้านนะคะ <laughs> เกือบล่วง นี่นะคะโซนหลังโซนหลังบ้านของเรานะคะ สวยงามค่ะกันนกปิดนกมีให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะจะเป็นกันนก พี วี ซี นะคะกันนกเข้าไปทำหลังในตัวหลังคา นะคะแล้วก็จะปิดทับตกแต่งด้วยการปิดทับ ตัวนี้นะคะก็ทาสีให้เข้ากับครอบหลังคาแล้วก็ตัวบ้าน นะคะไฟส่องสว่างเป็นหลอดยาวส่องสว่างมีเรียบร้อยนะคะ อันนี้งานก่อนออกติดตั้งเราประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะไปเก็บอีกนิดหน่อยหน้างานนะคะ เราจะไปเก็บให้ลูกค้าในส่วนของงานสีที่เหลืองานติดตั้งเนี่ยเราจะติดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หมายถึงว่างานติดตั้งในส่วนของประตูอลูมิเนียมหน้าต่าง หรือว่าจะเป็นในส่วนของสุขภัณฑ์เราจะติดตั้งไปแบบนี้ทุกหลังเลยนะคะ อ่าหน้างานเราก็จะไปยึดประกอบกันนะคะ อ่าไปตั้งระดับบ้านทุกหลัง อ่าทุกชิ้นงานก่อนนะคะ แล้วก็เชื่อม พุกเหล็กฝังพุกเหล็กลงพื้นที่ลูกค้าเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ เราก็จะเก็บงานสีในส่วนของงานที่เรา เชื่อมใหม่ แล้วก็ในส่วนที่อาจจะมีระหว่างเดินทางจะเป็นรอยเลอะระหว่างเดินทาง อาจจะ ขูดข่วนต้นไม้นะคะ เราก็จะเก็บให้ลูกค้าใหม่ให้สวยๆเลยค่ะ นะคะ พบกันพรุ่งนี้นะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ ท่อประปาเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ช่างเขาพ่นเอาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นตัวพ่นเนี่ยเราสังเกตเลยนะคะ ก็จะมีละอองสีแต่ตัวนี้เดี๋ยวช่างเขาเก็บหน้างานอีกทีนะคะ ตอนนี้จะยกบ้านแล้วค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้ฝนจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ยกเร็วหน่อยนะคะ น่าจะตอนนี้บ่ายกว่าๆเนี่ยเราเริ่มจะ เตรียมยกแล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวช้ากว่านี้ยกไม่ได้ค่ะลูกค้าค่ะ นะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังรับชมและติดตามนะคะ แล้วก็เป็นลูกค้ากันและกำลังจะตัดสินใจซื้อบ้านน็อคดาวน์ของเรานะคะ เพจมิจฉาชีพเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะระมัดระวังกันด้วยนะคะ ตรวจสอบด้วยเลยนะคะ จะโอนเงินหรือจะสั่งซื้อจากที่ไหนนะคะ ลูกค้าไม่ใช่แค่ที่เราที่เดียวนะคะอ่าตอนนี้มิจฉาชีพนี่มาเยอะมากๆเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนได้ ต้องผิดหวังนะคะ เสียเงินเสียใจกับเรื่องแบบนี้นะคะ ตรวจสอบด้วยนะคะอ่าเรื่องร้านค้ามีอยู่จริงหรือเปล่า บ้านมีอยู่จริงไหมนะคะ แม้กระทั่งคลิปเนี้ยที่หนูพูดอยู่ว่าเป็นมิจฉาให้ระวังมิจฉาชีพเนี่ย มิจฉาชีพก็เอาคลิปเนี้ยไปลงได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ อ่าตรวจสอบเรื่องเลขที่บัญชีในการโอน แล้วก็ ที่ตั้งบริษัทที่มีอยู่จริงนะคะ ถ้าเป็นไปได้ให้ลูกค้าเข้ามาถึงที่โรงงานเลยนะคะ แต่ท่านไหนที่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาจริงๆ จะทำสัญญาออนไลน์ แนะนำวิดีโอคอลเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ วิดีโอคอลนะคะ ก็ จะได้เห็นด้วยว่าคนขายผู้ขายอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนมีตัวตนจริงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เยอะจริงๆค่ะ ลูกค้าหลายคนโดนไปแล้วแบบสี่ห้าหมื่นหกหมื่นแสนก็มีนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หนูคิดว่ามันไม่ควรที่จะโดน ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นนะคะมิจฉาชีพหากินง่ายมากค่ะ ดูดคลิปไปลง แล้วก็ โพสต์ รับมัดจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ ฝากทุกท่านด้วยนะคะ ตรวจสอบกันด้วยนะคะ ก็เป็นห่วงค่ะ นะคะ เป็นห่วงจริงๆ เพราะมันเยอะมากๆเลย เป็นช่องทางที่ ทำกันง่ายเกินไป <laughs> นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะโอกาสเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ